ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 134 นะครับ หลังจากที่ทางด้านอูทงเนี่ยเปิดวิญญาณยุทธเผชิญหน้ากับทางด้านลงเสี่ยวเหยาแล้วทางด้านลงเสี่ยวเหยาก็ต้องแปลกใจเพราะว่ามันก็คือวิญญาณยุทธเทพมังกรอูทงก็ไม่รอช้าละครับก็ได้เปิดทักษะปีกโยตินของนางนั้นโจมตีเข้าไปทันทีทางด้านลงเสี่ยวเหยาและอีเฮาเนี่ยก็ได้รู้สึกถึงกลิ่นอายอะไรบางอย่างหลังจากที่ทางด้านอูทงเนี่ยโจมตีปีกโยตินของนางเข้าไปแล้วเนี่ยทางด้านลงเสี่ยวเหยาก็สามารถรับได้อย่างสบายละครับแต่ทว่าทางด้านอูทงเนี่ยก็ได้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วมาข้างหลังและเข้าโจมตีอย่างไม่ยั้งแต่ทว่าทางด้านลงเสี่ยวเหยานั้นก็ได้โจมตีสวนกลับไปด้วยหมัดมันจึงส่งผลให้ทางด้านอูทงนั้นก็ได้ถอยหลังออกไปหลังจากที่กระเด็นออกมาแล้วเนี่ยหอกในมือของอูทงนั้นก็ถึงกับสั่นเลยแต่ทว่าทางด้านอูทงก็ไม่ได้หวั่นเกรงแต่อย่างใดก็ได้เอาหอกมังกรทองเข้าอัดกับทางด้านลงเสี่ยวเหยาอีกครั้งละครับนางนั้นก็ได้เข้าอัดไปเรื่อยๆแต่ทว่าทางด้านลงเสี่ยวเหยานั้นก็ได้สวนกลับไปด้วยกรงเล็บมังกรทมิฬเช่นเดียวกันทางด้านอูทงที่ได้เห็นแบบนั้นก็คิดว่าบ้าเอ้ยแล้วก็เปิดใช้งานทักษะที่2โจมตีไปทางด้านหลงเสี่ยวเหยาแต่ทว่าหลงเสี่ยวเหยาเนี่ยก็หลบออกมาละครับทางด้านอูทงที่ได้เห็นโอกาสก็ได้ใช้ทักษะที่3ต่อเลยเทพมังกรแสงแห่งพิฆาตตวัดกรงเล็บเทพมังกรไปทางด้านหลงเสี่ยวเหยาทางด้านวีเฮาเนี่ยที่ได้เห็นทางด้านอูทงนั้นต่อสู้อยู่เขานั้นก็ได้คิดว่าวิญญาณยุทธของอูทงเหมือนจะมีความได้เปรียบอยู่แต่ทว่าความแข็งแกร่งของทั้งสองนั้นก็ห่างกันเกินไปวีเฮานั้นจึงรีบรวมพลังละครับและจะให้สถานการณ์นี้ยืดเยื้อไปนานกว่านี้ไม่ได้แล้วทางด้านหลงเสี่ยวเหยาเนี่ยที่ได้ถูกโจมตีมารัวๆเขานั้นก็ได้คิดว่าเมื่อคู่นี้การโจมตีทำให้วิญญาณยุทธของตนเองนั้นรู้สึกหวาดกลัวและสั่นสะท้านตนเองนั้นไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้มาเป็นร้อยปีแล้วทางด้านอูทงเนี่ยก็ได้กล่าวทางด้านหลงเสี่ยวเหยาไปว่าแค่นี้ก็กลัวแล้วหรือยังไม่จบเลยนะจากนั้นทางด้านอูทงเนี่ยก็ได้เปิดใช้งานทักษะที่7กายแท้วิญญาณยุทธผีเสื้อเทพมังกรแห่งแสงและอัญเชิญเทพมังกรประทับร่างอูทงเนี่ยก็ได้โจมตีเข้าไปด้วยแสงแห่งเทพมังกรในเวลาเดียวกันทางด้านวีเฮาก็ได้โจมตีเข้าไปด้วยโจมตีทางจิตเช่นเดียวกันพร้อมกับทางด้านวีเฮาก็เปิดใช้งานทักษะที่7เข้าสู่สภาวะกายแท้วิญญาณยุทธของทางด้านปิงตี้เช่นเดียวกันจากนั้นทางด้านอูทงและวีเฮาเนี่ยก็ได้เข้าไปต่อสู้ระยะประชิดกับทางด้านหลงเสี่ยวเหยาอีกครั้งทั้งสองเนี่ยก็ได้เข้าประสานการโจมตีกันอย่างไม่ยั้งละครับทั้งสองฝ่ายก็ได้อัดกันไปมาโดยไม่มีใครยอมใครอูทงและวีเฮานั้นก็ได้ประสานการโจมตีกันไปเรื่อยๆทางด้านหลงเสี่ยวเหยานั้นก็ยังไม่เป็นอะไรมากเพียงไม่นานอูทงนั้นก็ได้ถูกอัดและก็ได้ถอยหลังออกไปวีเฮาที่เห็นโอกาสเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถจักรพรรดิหิมะเหมันทรนงและกระโดดเข้ากับทางด้านหลงเสี่ยวเหยาอย่างเต็มๆละครับมันจึงส่งผลให้ทางด้านหลงเสี่ยวเหยานั้นติดสถานะแข็งทันทีอูทงที่ได้เห็นโอกาสก็ไม่รอช้าเปิดใช้ทักษะที่5เทพมังกรคำรามและก็โจมตีไปทางด้านหลงเสี่ยวเหยาเช่นเดียวกันทางด้านหลงเสี่ยวเหยานั้นก็ได้หลุดออกมาจากน้ำแข็งและก็ได้ป้องกันการโจมตีของทางด้านอูทงนั้นไม่ยากเย็นนักแต่ทว่าการโจมตีนั้นก็ไม่ได้จบละครับทางด้านวีเฮานั้นก็ได้พุ่งเข้ามาแล้วก็โจมตีด้วยทักษะฝ่ามือไร้หิมะของเทพพี่หิมะซึ่งทางด้านหลงเสี่ยวเหยาเนี่ยก็ได้ป้องกันได้อีกครั้งแต่ทว่าวีเฮานั้นก็ได้โจมตีเข้าไปอีกครั้งด้วยฝ่ามือห้าวตรงซึ่งทางด้านหลงเสี่ยวเหยาก็พยายามป้องกันเอาไว้อีกครั้งแต่ทว่าการโจมตีด้วยหัตถ์ห้าวตรงของวีเฮาในครั้งนี้มันก็ดูเหมือนว่าจะทำให้ทางด้านหลงเสี่ยวเหยานั้นความรู้สึกนั้นเหมือนจะย้อนกลับไปเมื่อ200 ปีที่แล้วจากนั้นการโจมตีของวีเฮาเนี่ยก็ได้โดนทางด้านหลงเสี่ยวเหยาอย่างเต็มๆแต่ทว่าหลงเสี่ยวเหยานั้นก็ได้ระเบิดพลังจนส่งผลให้วีเฮาและอูทงเนี่ยก็ได้ถอยหลังออกมาและพื้นที่รอบๆนั้นก็เต็มไปด้วยน้ำแข็ง หลังจากที่โจมตีเข้าไปแล้วเนี่ยอวี่เฮ่านั้นก็รู้สึกว่าหลังจากที่จักรพรรดิเหมันและเทพีหิมะนั้นดูดซับน้ำแข็งลึกลับหมื่นปีเข้าไปก็รวมพลังการใช้จักรพรรดิหิมะเหมันทรนงรวมกับหัตถ์ฝ่ามือไร้หิมะและหัตถ์ฮาวตงมันจึงสามารถลดอุณหภูมิไปถึง 240 องศาอย่างน่าสะพรึงกลัวได้แล้วในที่สุดความเย็นระดับนี้ก็สามารถแช่แข็งหลงเสี่ยวเหยาได้จากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ตัดสินใจใช้พลังทั้งหมดปลดปล่อยวิชาระเบิดน้ำแข็งละครับเพื่อเพิ่มโอกาสให้ตัวเองนั้นรอดไปได้ซึ่งทางด้านวีเฮาก็ได้ขอให้อูทงเนี่ยช่วยเขาหน่อยจากนั้นทางด้านอูทงเนี่ยก็ไม่รอช้าละครับก็ได้โจมตีเข้าไปก่อนเลยซึ่งทางด้านหลงเสี่ยวเหยานั้นก็พยายามป้องกันเอาไว้ในเวลาเดียวกันวีเฮานั้นก็เปิดใช้วิชาระเบิดน้ำแข็งทันทีมันจึงส่งผลให้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงหลังจากที่โจมตีออกไปแล้วเนี่ยวีเฮานั้นก็คิดว่าจบแล้วหรือวิชาระเบิดน้ำแข็งบวกกับการโจมตีของทางด้านอูถงอานุภาพเทียบกับการโจมตีเต็มกำลังของราชธินานามพรหมยุทธ์เลยแต่ก็ดูเหมือนว่าก็จะไม่เป็นอย่างนั้นล่ะครับทางด้านหลงเสี่ยวเหยาก็ได้ระเบิดพลังตัวเองออกมาอีกครั้งและก็ได้ทำการออกมาจากมิติทันทีจากนั้นทางด้านหลงเสี่ยวเหยาก็ถึงกับต้องกล่าวขึ้นว่าพวกเจ้าทั้งสองคนเนี่ยทำให้ข้าประหลาดใจอย่างมากจริงๆคิดไม่ถึงจริงๆว่าคนหนุ่มสาวในปัจจุบันจะทำได้ถึงระดับนี้แล้วและก็ชมไปทางด้านอูถงเนี่ยว่าเป็นสาวน้อยที่สวยงามอะไรเช่นนี้พร้อมกับก็ทำให้ตนเองนั้นนึกถึงเมื่อ200 ปีก่อนล่ะครับว่าเขานั้นก็เคยพบกับหญิงสาวที่สวยงามเช่นนี้มาก่อนเช่นเดียวกันพร้อมกับก็ได้บอกไปว่าการละเล่นนี้มันจบแล้วจากนั้นทางด้านหลงเซียวเยาเนี่ยซึ่งก็จะให้วีเฮานั้นเลือกว่าใช้กิจที่มีพิษธาตุแห่งความมืดอยู่จะให้แทงวีเฮา1ครั้งหรือจะให้แทงทางด้านอูถง1ครั้งและวีเฮานั้นก็มีโอกาส9ครั้งล่ะครับทุกครั้งนั้นต้องแทงบริเวณลำตัวซึ่งถ้าหากวีเฮานั้นลังเลหลงเซียวเยาก็จะแทงนางแทน1ครั้งหลังจากแทงครบ9ครั้งแล้วเนี่ยก็สามารถไปได้เลยวีเฮาเนี่ยที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าท่านเป็นถึงพรหมยุทธ์สุดขีดแต่กลับใช้เด็กสาวนั้นมาข่มขู่ข้าจากนั้นทางด้านหลงเซียวเยาเนี่ยก็เตือนวีเฮาไปอีกว่าวีเฮานั้นอย่าคิดเล่นตุกติกเพราะตนเองนั้นก็เป็นถึงพรหมยุทธ์สุดขีดระดับ 99 การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยก็ไม่อาจจะลอดพ้นสายตาไปได้อย่างเช่นสายตาที่ข้าอยากจะฆ่าเจ้ายังไงล่ะจากนั้นทางด้านหลงเซียวเยาเนี่ยก็ได้เพิ่มกฎอีกข้อละครับว่าทุกครั้งที่วีเฮานั้นแทงลงไปต้องให้มี2รูถึงจะได้นั่นก็คือต้องแทงให้ทะลุตนเองทางด้านอูทงเนี่ยที่ได้ยินก็ถึงกับร้องว่าไม่วีเฮาที่ได้ยินแบบนั้นก็สวนไปว่าท่านพูดคำไหนคำนั้นแล้วกันจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็เริ่มแทงตนเองละครับครั้งที่1ผ่านไปครั้งที่2ผ่านไปซึ่งหลังจากที่แทงครั้งที่2ไปแล้วเนี่ยวีเฮาเนี่ยก็ถึงกับรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากและวีเฮานั้นก็ยังจะไม่แทงครั้งที่3หลงเซียวเหยาที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้ถามวีเฮาไปว่าเจ็บมากอย่างนั้นหรือก็ให้นางรับแทนได้นะซึ่งทางด้านอูทงเนี่ยก็อยากจะรับการแทงครั้งที่3เองล่ะครับแต่ทว่าวีเฮานั้นก็ได้กัดฟันยืนขึ้นอีกครั้งแล้วก็ได้แทงครั้งที่3ไปที่ตนเองจากนั้นทางด้านวีเฮาเนี่ยก็ได้ขออะไรบางอย่างกับอูถงและก็ได้เริ่มเล่าเรื่องราวล่ะครับว่าตอนที่ตนเองนั้นเพิ่งเข้าไปในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในตอนนั้นตนเองก็อายุ11ขวบและมีเพื่อนร่วมหออยู่คนนึงเป็นคนรักสะอาดแต่ขี้เกียจนิดหน่อยเขามีใบหน้าที่หล่อเหลา มีความสามารถที่เก่งกาจเขาคนนั้นชื่อว่าหวังตงเมื่อทางด้านอูถงได้ยินชื่อว่าหวังตงเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่านางนั้นก็จะนึกอะไรออกบางอย่างละครับแต่ทว่าตาตีศูนย์ที่อยู่ตรงหน้าผากนางก็เหมือนจะทำให้นางนั้นปวดหัวจากนั้นวีเฮาก็ได้แทงครั้งที่4พร้อมกับก็ได้เล่าไปอีกว่าถึงตอนแรกตนเองนั้นจะเข้าใจผิดเล็กน้อยแต่ทว่าก็กลับกลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็วการแข่งขันการประลองของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วดินแดนที่เข้าร่วมด้วยกันเมื่อ6ปีก่อนก็สามารถคว้าชัยชนะมาด้วยกันได้จากนั้นวีเฮาก็ได้แทงครั้งที่5มันจึงทำให้ผนึกที่อยู่ตรงหน้าผากของอูทงเนี่ยเริ่มแตกออกละครับและวีเฮานั้นก็ได้เล่าไปอีกว่าต่อมาก็ได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่จักรวรรดิสุริยันจันทราในตอนนี้ดูเหมือนว่าความทรงจำของอูทงนั้นก็เริ่มจะหลั่งไหลออกมาละครับวีเฮานั้นก็ได้เล่าไปอีกละครับว่าพอกลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งอย่างใจจดใจจ่อกับหาทางด้านหวังตงไม่เจอแต่ทว่าในคืนนั้นคืนบุพเพเทพสมุทรบนทะเลสาบเทพสมุทรเขานั้นกลับมาและเขานั้นก็บอกข้าว่าชื่อจริงของเขานั้นก็คือหวังตงเอ๋อจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้แทงครั้งที่6ละครับและก็ได้เล่าไปอีกละครับว่าตั้งแต่นั้นมาโลกของข้าก็ถูกเติมเต็มเพราะเขาจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ถึงกับนึกถึงเรื่องราวเมื่อตอนที่ตนเองนั้นอยู่กับทางด้านตงเอ๋อทั้งสองคนนั้นสัญญากันว่าต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะเผชิญหน้ามันไปด้วยกันในตอนนี้วีเฮาก็เหลืออีก3ครั้งละครับทางด้านอูทงก็ขอร้องวีเฮาว่าจะเป็นคนรับการแทง3ครั้งสุดท้ายเองและก็ได้บอกวีเฮาไปว่าเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรือไงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะเผชิญหน้าไปด้วยกันไม่ใช่หรือไงซึ่งในเวลานี้วีเฮาเนี่ยก็ไม่ได้ยินแล้วล่ะครับพร้อมกับเขานั้นก็ได้คิดว่าตนเองกับตงเอ๋อนั้นรู้จักกันและรักกันได้ตกลงจะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไปแต่โชคชะตามักเล่นตลกเสมอในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเสมอจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้แทงครั้งที่7พร้อมกับก็ได้บอกอีกว่าตนเองนั้นสูญเสียทางด้านหวังตงเอ๋อไปในหุบเขาถามหารักแท้และก็คิดว่าทางด้านอูถงเนี่ยเป็นทางด้านตงเอ๋อมาตลอดและเสียความทรงจำไปและในตอนนั้นตนเองก็หวังจะพิสูจน์ว่าทางด้านอูถงเนี่ยก็คือหวังตงโดยการผสานวิญญาณยุทธด้วยกันแต่ทว่ามันก็ล้มเหลวและในตอนนั้นเนี่ยก็ได้เข้าใจว่าอูถงนั้นไม่ใช่นางจากนั้นวีเฮาก็ได้ทำการแทงตนเองครั้งที่8ละครับซึ่งมันก็ส่งผลให้เขานั้นเหมือนใกล้จะสลบไปแล้วจากนั้นทางด้านอูถงก็ได้กล่าววีเฮาไปว่าตาทึมแต่ในเวลานี้ทางด้านวีเฮาก็ไม่ได้ยินแล้วล่ะครับและในจังหวะที่ทางด้านวีเฮากำลังจะแทงครั้งที่9เนี่ยเขานั้นก็ได้บอกกับอูถงไปว่าหากในอนาคตอูถงนั้นได้เจอกับผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนกับนางบางทีคนผู้นั้นก็อาจจะเป็นตงเอ๋อก็เป็นได้และก็ได้ฝากบอกอูถงไปว่าอย่าบอกเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้กับนางและขอให้นางนั้นลืมตนเองไปซะแล้วใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขจากนั้นวีเฮาก็ได้ทำการแทงตัวเองครั้งที่9ล่ะครับซึ่งทางด้านวีเฮาเนี่ยก็ได้สลบไปแล้วอูถงเนี่ยก็ได้นึกถึงคำพูดที่ทางด้านวีเฮานั้นเคยกล่าวไว้ว่าเขานั้นจะใช้ชีวิตปกป้องนางและก็จะปกป้องนางนั้นทุกชาติไปจากนั้นผนึกที่อยู่ตรงหน้าผากของอูถงเนี่ยก็ได้ระเบิดออกละครับ จบการสปอยตอนที่ 134 แล้วผนึกที่อยู่ตรงหน้าผากที่ได้ระเบิดออกแล้วเนี่ยมันจะทำให้อูทงนั้นสามารถจำเรื่องราวต่างๆได้หรือไม่ก็ต้องคอยไปติดตามการสปอยในอาทิตย์หน้าได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ